กลับสวัสดีทุกท่านนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่เพชรนะคะเพชรศิราชาแนวนะคะเมื่อเพื่อนๆชมคลิปเสร็จแล้วนะคะฝากเพื่อนๆกดไลค์นะคะกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่เพชรด้วยนะคะขอบคุณค่ะ